อ่าอันนี้เนาะก็คือจะเป็น Lucky Bag เนาะเซต C นะที่เราได้มาจากในงานนิทรรศการ Junji Ito Horror House เนาะที่ เอ็ม บี เค ชั้นสี่ ใครอยากได้ก็ไปที่ เอ็ม บี เค ชั้นสี่ นะจัดงานจนถึงสิ้นปีนี้นะจ๊ะเรายังไม่ได้ดูเลยนะซื้อมาเราก็เอาตัวหนีบเนี่ยหนีบไว้เลยเพราะว่าเราอยากจะมาลุ้นไปพร้อมๆกับทุกคนเลยว่าข้างในเป็นอะไรซึ่งทางน้องเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็บอกอยู่ว่ามูลค่าเนี่ยก็คือเกิน หนึ่งพัน บาทแน่นอนนะสำหรับเซต A B C D E F อะไรเนี่ยก็มูลค่า หนึ่งพัน น้องบอกอุ้ยสองชิ้นก็คุ้มแล้วพี่นะมาเดี๋ยวเรามาดูกันชิ้นที่หนึ่งอ่ะอันนี้ก่อนเลยตกอยู่ด้านหน้าโอ้ อันนี้เป็น โปสการ์ดอ่าใช่เป็นโปสการ์ดนะ Junji Ito Horror House ตอนนี้เขาจะเขียนเป็นรายละเอียดของ product อยู่เนาะอ่ะเดี๋ยวเราขออ่านรายละเอียด product ให้ฟังนิดนึงตัวนี้ก็คือจะเป็นโปสการ์ดเซตโซอิจิ C นะมูลค่าสองร้อยห้าสิบบาททุกคนเฮ้ยทุกคนสองร้อยห้าสิบตอนแรกก็ตกใจเฮ้ยโปสการ์ดอะไรมันจะสองร้อยห้าสิบ ขอดูก่อนแฟบตอนแรกกะว่าจะสะสมนะอ่ะเดี๋ยวแกะรีวิวไปเลยจ้ะถ้าอย่างนั้น ใบแรกเป็นโซอิจิโอ้เป็นกระดาษ art แข็งอย่างดีเลยนะแล้วก็อาบมันรูปก็จะเป็นรูปโซอิจิที่นอนอยู่ในโลงศพเรารู้สึกว่าจะเป็นตอนที่คุณปู่เขาเสียมั้ง รูปนี้เนาะ อ๋อนี่ไงเป็นเซตของโซอิจิแล้วก็เป็นคุณปู่เขาจริงๆด้วยทุกคนนี่รูปที่สองสวยมากด้านหลังเขาก็จะเป็นคำว่า จุนจิอิโตะนะสีแดง โอ้อันนี้คุ้มคุ้ม สวยเลยแหละเอออันนี้ก็ถ้าจำไม่ผิดใครซื้อตัวที่เป็นกล่องไม้คลังสยองของลักพิมพ์เวอร์ชันแรกตัวที่เป็น Limited Edition เนาะเขาจะแถมสติกเกอร์ที่เป็นรูปนี้เลยเออก็คือเป็นรูป iconic อีกรูปหนึ่งเหมือนกันแล้วก็อันสุดท้ายแปลว่าในในอ่าในซองเนี้ยเซตเนี้ยมีสามใบเนาะอันสุดท้ายก็จะเป็นรูปตอนที่คุณปู่เขากลับมาหา ทุกๆคนนะอ๋อ ก็คือเป็นโซอิจิซีก็แปลว่าเป็นเซตของ โซอิจิอันนี้แหละ นะแล้วก็มีทั้งหมดสามใบในหนึ่งซองเอ้ยสองร้อยห้าสิบบาทคุ้มอยู่นะแต่เราก็ไม่รู้นะว่าถ้าจะซื้อให้สะสมให้ครบทุกชุดเนี่ย มันต้องซื้อกี่ กี่เซตกี่บาทนะเอออ่าโอเคเรา บอกว่ามูลค่าถุงคือ หนึ่งพัน บาทเนาะอันนี้ได้มาแล้วสองร้อยห้าสิบบาทอันนี้ love เหมือนกันเพราะว่า อย่างที่เรารีวิวคลังสยองไปเราบอกว่าเราชอบตอนนี้พอดีเลยถ้าใครได้ไปดูนะที่เรารีวิวคลังสยองอ่ะเราชอบตอนนี้แล้วเราก็ได้โปสโปสการ์ดเซตตอนนี้พอดีอ่ะชิ้นที่หนึ่งนะโปสการ์ดเซตโซอิจิซีมูลค่าสองร้อยสิบบาทไปไปดูชิ้นต่อไปกันชิ้นต่อไป โอ้ ชิ้นใหญ่มากก็ว่าอะไรหนักๆ อันนี้ก็จะเป็นโน้ตบุ๊กโซอิจิ F นะมูลค่า สองร้อย บาท เป็นปกแข็งเลยทุกคน แล้วก็มีทำเป็นสันห่วงไว้ด้วย เออ ขนาดก็พกพากระทัดรัดดีเนาะอู้อันนี้ดีเลยเพราะตัวกระดาษเขาจะเป็นไม่ได้ขาวขาวจั๊วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลเหมือน green leaf ไอ้ green leaf โทษที แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นโซอิจิเนาะนั่งอยู่บนรถเข็นเด็ก เออ อันนี้ก็น่าจะเป็นปกหนึ่งนะในของตอนหนึ่งแหละเออของโซอิจิเขา มันแกะไม่ได้อะเขาซีลมาทุกด้านเลย ก็เอาเป็นว่านี่เป็นสมุดแล้วกันเนาะสันห่วง โอเค ชิ้นที่สองมูลค่า สองร้อย บาท เดี๋ยวทบกันไปนะว่า เฮ้ย ถุง Lucky Bag หนึ่งพัน บาทเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วมันได้อะไรมาบ้างนะ ต่อไปชิ้นที่สามขอล้วง เว้ย ชิ้นใหญ่มาก เดี๋ยว ชิ้นมันใหญ่เราควรจะติดมาหลายชิ้น นุ่มๆ โอ้ my god ทุกคน ชิ้นเบลเลอร์เลย แล้วเราเห็นในงาน อันนี้เราเราสะดุดตาตั้งแต่ในงานแล้ว อันนี้เหมือนจะเป็นผ้าเช็ดตัวนะ ขนาด ห้าสิบคูณเก้าสิบห้าเซนติเมตร โอ้โห อันนี้ถือว่าใหญ่มาก แล้วก็เอ่อเหมือนจะเป็นลายที่เป็น backdrop หรือเป็นโปสเตอร์ของงานน่ะ Junji Ito Horror House อ่ะ เฮ้ย อันนี้มูลค่า หกร้อยห้าสิบ บาทนะ เขาจะติดอยู่ตรงนี้ เอ้ย สามชิ้นนี้เราว่ามันพันหนึ่งแล้วนะ อันนี้แกะเลย เดี๋ยวตอนแรกว่าจะสะสมก็เดี๋ยวแกะรีวิวไปเลยจ้ะ เป็นลิขสิทธิ์ของ Muse นะ นี่เขาจะมีสติกเกอร์ Muse แปะอยู่ โอ้ย อันนี้ตื่นเต้น อันนี้รู้สึก รู้สึกดีมาก มันประหนึ่งว่าเหมือนเราได้โปสเตอร์ของงานมาเก็บไว้ที่บ้านอะ ใช่ป่ะ ใช่จริงด้วยทุกคน นี่ ข้างหลังเขาจะเป็นผ้าขนหนูนะ นุ่มๆ สีขาวเนาะ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นผ้า เป็นลายอ่ะ เขาสกรีนลาย อ่ะ เดี๋ยวเรายกค่อยๆยกให้ดูนะ ชื่ออย่างนี้ สวยเลย แล้วก็ด้านล่างก็จะมีเป็นข้อความอย่างนี้นะ ใช่ไหม ทุกคนมันคือผ้าขนหนูใช่ไหม เราเราไม่ได้คิดไป <laughs> เราไม่ได้คิดผิดใช่ไหม มันหรือมันจะเป็นแบบแผ่นรองเมาส์หรืออะไรอย่างเงี้ย นี่ก็จะเป็นบอกว่าซักได้ไม่ได้อะไรนะ เออ อันเนี้ยดีเลยก็อาจจะเอามาแขวนเอาไว้สวยๆ ก็ไม่ต้องรีดเลย พอเราแกะออกมาจากซองเขาก็สวยเลย อย่างเงี้ย เออ เหมือนเอาโปสเตอร์งานนะ Junji Ito Horror House เนี่ยมาเก็บไว้ที่บ้าน โอ้ย อันนี้คุ้ม แล้วก็ราคา หกร้อยห้าสิบ บาทนะ ชิ้นที่สามก็ครบ หนึ่งพัน แล้วอะ ถ้าเราจำไม่ผิดอะ ขออนุญาตพับก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวให้ตากล้องเราช่วยเก็บอีกทีนึงไป เดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปกันว่าเป็นยังไง อันนี้ขออนุญาตพับก่อนนะจ๊ะ อ่ะ ชิ้นต่อไป แบนๆ โอ้โอ อันนี้เป็นแฟ้ม เขาบอกว่าเป็น clear file ขนาด เอ สี่ นะ เป็น โซอิจิ H เนาะ แล้วก็มูลค่า สองร้อยห้าสิบ บาทนะ จะมีตรงนี้ ก็คือแฟ้ม เป็นแฟ้ม clear file นะ นี่เป็นแฟ้มสำหรับใส่ เอ สี่ เป็นโซอิจิ ตอนที่เขาเก็บน้องแมวอ่ะเออเนี่ยที่เขามีมีแมวมาเลี้ยงตอนเล่มแรกๆเลยมั้งของโซอิจิเขาเนาะ ก็จะเป็นเหมือนหน้าหนึ่งของการ์ตูนเลย แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นรูปน้องแมวนะ ตอนตอนหลังและตอนท้ายของเรื่องแล้ว แล้วก็ข้างล่างก็จะมีคำว่า Junji Ito อยู่ อันนี้เราว่าน่าจะใส่ เอ สี่ ได้ไม่กี่แผ่นหรอก เพราะว่าถ้าใส่มากๆเดี๋ยวเขาจะจะปริออกมาเนาะ ก็แนะนำว่าเนี้ยมาสะสมดีกว่า เหมือนกับเรามีโปสเตอร์ที่เอามาจาก Manga เลยอ่ะ หน้าหนึ่งอ่ะหยิบออกมาอย่างเงี้ย แล้วก็มาวางโชว์ ตั้งโชว์หรือติดผนังโชว์ก็ได้เหมือนกัน โอเค อันนี้มูลค่า สองร้อยห้าสิบ บาท เกินมูลค่าถุงไปเรียบร้อยแล้วนะ ชิ้นสุดท้ายอ่ะทุกคน เราว่าชิ้นสุดท้ายแล้ว หู เฮ้ย ทุกคน อันนี้เป็นแก้วที่เราจำได้ไหมในคลิปที่เราพาไปดูเนาะ เราจะบอกว่ามีสารพัดแก้วเลย ได้มาจริงๆ อันนี้เป็น bottle เอาไม่ได้เป็นแก้วเป็นขวดเนาะ เป็นขวดโซอิจิ H มูลค่า สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ ปริมาณก็คือ ห้าร้อย มิลลิลิตร นะ ก็คือครึ่งครึ่งลิตร เก็บได้ทั้งความร้อนแล้วก็ความเย็น เอ้ย อันนี้ถ้าเราดูอย่างนี้เนี่ย เหมือนเราได้โซอิจิหมดเลยปะ เหมือนตัว C Cat เหมือนกล่องอ่ะถุงเนี้ยเราจะได้เป็นโซอิจิหมดเลย เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน Bottom อ๋อ ก็คือเป็นขวดที่เราบอกว่าเราเรียกว่าอะไร เราเรียกว่า Tumble เนาะตอนนั้น เออ เราเรียกว่า Tumble แต่ว่าในกล่องเนี่ยเขาบอกว่าเป็น Bottle เดี๋ยวเราให้ดูลาย ลายก็จะเป็นโซอิจินะที่เขาอ่ะอมตะปูอยู่ เอ๊ะ เราว่ามันก็คืออันนี้เลยปะ มัน มันก็คือลาย ลายเดียวกันเนี้ย แปลว่าตอนเขาจัดเซตอ่ะเขาเขาคิดมาแล้วนะ ว่าเออในในถุง Lucky Bag เบอร์เนี้ยควรจะมีอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นก็คือถ้าคุณเอาไปใช้อ่ะมันก็ได้แบบเป็นคอลเลกชันเดียวกันเลยอ่ะ เออ ก็คือโซอิจิก็คือโซอิจิหมดเลยเนาะ แล้วก็ได้เป็นอย่างเงี้ย tumbler หรือว่าตัวกระบอกน้ำเอาไปใช้งานจริงได้ด้วยอย่างที่เราบอกเลย เออ อันนี้คือคิดไม่ผิดนะ เพราะว่าตอนที่เราเดินดูเราก็คิดแล้วว่า เฮ้ย ถ้าเราจะซื้อ Lucky Bag อ่ะ มันอาจจะซ้ำกับของที่เราซื้อในงานใช่ไหม เราก็เลย <coughs> ตัดสินใจที่จะไม่ซื้ออะไรเลยนอกจากตัวที่เป็นตัวกล่องสุ่ม แล้วเราก็มาซื้อ Lucky Bag เพราะว่าเราไม่อยากให้ของมันซ้ำ แล้วก็จริงด้วย เพราะว่าของที่ได้มาก็เขาก็จัดเซตมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป็นของที่อยู่ในงานเนาะ เป็นของคุณภาพเลยนี่ ก็จะมี <coughs> เป็น tumbler แล้วก็มีที่กรองชา อย่างนี้เนาะ แล้วก็ มีฝาปิดเป็นสูญญากาศเก็บความร้อนความเย็นได้นะขนาด ห้าร้อยมิลลิลิตร โอเค ครบแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทั้งหมดทั้งมวลมีอะไรกันบ้าง อ่ะ ครบแล้วเนาะ Lucky Bag นะ จาก Junji Ito Horror House เนาะนิทรรศการหลอนของอาจารย์จุนจิที่ เอ็ม บี เค เนาะ อันนี้เราซื้อมาเป็นเซต C Cat มูลค่า หนึ่งพัน บาท เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่ามีอะไรบ้าง ชิ้นแรกก็คือจะเป็นโปสการ์ดนะ ก็จะเป็นโปสการ์ดเซตโซอิจิซีมูลค่า สองร้อยห้าสิบ บาทเนาะ ข้างในก็จะมี สาม ชิ้น สวยมากโปสการ์ดแข็งแล้วก็แวววับอย่างดีเลย ต่อไปก็จะเป็นโน้ตบุ๊กโซอิจิ F มูลค่า สองร้อย บาทนะ ก็คือสมุดปกแข็งสันห่วงนะจ๊ะ ชิ้นที่สามเป็น ผ้าเช็ดตัว หรือจะเรียกว่าเป็น <laughs> อะไรเดี๋ยวภาพภาพแขวนเหรอ เออ ภาพแขวนกึ่งผ้าครึ่งผ้าเช็ดตัวนะ นี่ข้างหน้าเป็นภาพแขวน ข้างหลังเป็นผ้าเช็ดตัว นี่ใหญ่มากก็ ห้าสิบ เซนคูณ เก้าสิบห้า เซนเนาะ ผืนใหญ่ แล้วก็เป็นลายโปสเตอร์ของงานนี้ด้วยเหมือนกัน เออ ก็เขาก็จะมีรูปของโซอิจิแวบๆอยู่ตรงเนี้ย เออ เขาก็เลยจับมาเป็นเซตของโซอิจิเนาะ ต่อไปชิ้นที่สี่ก็จะเป็น Clear File เอ สี่ นะ โซอิจิ H นะ มูลค่า สองร้อยห้าสิบ บาท ก็จะเป็นแฟ้มลายของโซอิจิเขาสีขาวๆอันนี้ อย่างสุดท้ายชิ้นที่ห้าเนาะ ก็จะเป็นตัว Trouble นะ หรือ Tumble หรือก็คือกระบอกเก็บความร้อนความเย็นนั่นแหละที่เราชอบเรียกกัน อันนี้ก็จะเป็น ลายของโซอิจิเหมือนกันนะ เป็นโซอิจิ H มูลค่า สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท เมื่อกี้เราไปกดมาแล้วคำนวณ จึ๊บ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 อะไรอย่างเงี้ย Lucky Bag มูลค่า หนึ่งพัน บาทเนาะ เซต C ที่เราซื้อมาเนี่ย เราคำนวณแล้วได้ทั้งหมดราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาท ก็คือได้มูลค่าของเกินกว่าตัวที่เป็น มูลค่าถุง เพราะฉะนั้นก็คือสำหรับเรานะ เราว่าเราคุ้ม เออ แล้วก็เรารู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าคนอื่นไปไปซื้อเนี่ย เซตไหนยังไงเนี่ย มาแชร์กัน มาคอมเมนต์แบบแบ่งปันประสบการณ์กันว่าพี่หนู ซื้อเซตนี้แล้วก็ได้ของอะไรแบบนี้เนาะ ก็มารีวิวด้วยกัน อันนี้ก็สนุกสนุกเนาะ เป็นสินค้าที่เราซื้อมาจากงานเทศกาล Junji Ito Horror House ที่ เอ็ม บี เค เนาะ งานจะจัดจนถึงสิ้นปีนี้ แล้วก็เราก็เลยซื้อสินค้าเอามารีวิวให้ฟังกันเนาะ ช่องเราเป็นช่องรีวิว แล้วก็เป็น เก็บสะสมของอาจารย์จุนจิ แล้วสำหรับเราก็ถือว่าประทับใจมาก ก็ถ้าใครไปงานแล้วก็มีความรู้สึกอะไรยังไงก็มารีวิวได้ทีนะ ถ้าใครยังไม่ได้ไปงานอยากดูรีวิวก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้เดี๋ยวเราจะลงลิงก์ไว้ให้เหมือนกัน สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมเนาะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีครับ